สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราชื่อไอรินเน่หรือรินหรือเน่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Marvel Rivals กับรินอีกครั้งหนึ่งเกมมามา มาจ้า
You must teach me some of your chaos
วันนี้
Uh,
รินจะ top form ไหมนะ
Not even a tiny bit.
เล่นมาไม่ เอ็ม วี พี เลย
I think you know quite enough about chaos as it is.
แต่ไม่ได้เล่นนานมาก
Chaos control! Looks like the mission area is yours
เยี่ยม อื้อหือ อยู่นู่นปะ
You're not going anywhere!
เออ เออ โดน อืม นั่นแหละ เยี่ยม เยี่ยม แตก อืม กดผิดด้วยซ้ำ เออ อืม แตก แตกสักที ใส่แท้ง เยี่ยม ล็อกเก็ต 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 อืม เยี่ยมไปเลย โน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  เออ แตก ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต อืม เออ แตกสอง เยี่ยมมาก เยี่ยม
That's better.